สวัสดีค่ะ จากช่องภูผาอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้เจ๊เอ๋จะพาชมสวนทุเรียนที่บ้านหนองหมาก ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีแหล่งน้ำไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ แถมติดทางสาธารณะ ดินดีวิวสวยค่ะแปลงนี้ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง รูปแปลนที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ที่ดินของเรามีเนื้อที่ 11 ไร่ เป็นสวนทุเรียน ปลูกทุเรียนไว้เต็มแปลงเลยนะคะ ทุเรียนยังต้นไม่ใหญ่มาก แต่ในอนาคตรับรองว่าทุเรียนเก็บกินได้ทุกปีแน่นอนค่ะ หรือจะจัดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนก็ได้เลยนะคะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ ติดทางสาธารณะ ที่ดินหน้ากว้าง 70 เมตร ภายในที่ดินมีบ่อน้ำใช้ เนื้อที่ถึง 1 ไร่เลยทีเดียว กว้างมากเลยค่ะ สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำสวนเกษตร หรืออยากสร้างบ้านสวนไว้พักผ่อนสักหลัง แต่บางคนอาจจะกลัวเหงานะคะ ไม่ต้องกลัวเหงาเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินของเรา มีบ้านพักต่างอากาศอยู่ด้วยนะคะ และยังมีเพื่อนบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านหลังของที่ดินเป็นทางทิศเหนือ จะมองเห็นภูเขาสวยเลยค่ะ ภูเขาลูกนั้นเลยค่ะ มีวัดถ้ำสันติธรรมอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ วัดห่างจากที่ดินของเราเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลมากค่ะ ที่ดินของเรามีสถานที่ใกล้เคียงอีกหลายแห่ง เช่นโรงเรียน บ้านหนองหมาก อยู่ห่างจากที่ดินของเรา 2 กิโลเมตร รีสอร์ท Zancho Pool Villa อยู่ห่าง 8 กิโลเมตร รีสอร์ท Tayama Farm อยู่ห่าง 11 กิโลเมตร รีสอร์ท The Park เขาใหญ่อยู่ห่าง 14 กิโลเมตร อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสวนทุเรียนแปลงนี้ ราคาแปลงละเท่าไหร่ เพียงตารางวาละ 2,250 บาท หรือไร่ละ 900,000 บาทค่ะ ราคาขายรวม 9,900,000 บาท สามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สนใจติดต่อนัดดูที่ได้ที่คุณภูผา 0813909979 หรือคุณป๊อป 0652618772 ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทางเรามีที่ดินแปลงใหม่ๆมาอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ วันนี้จ้าเอ๋ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ